มาชมจตุคามอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็น ลงรักนะครับ เป็นพระที่ลงรักดำหรือเป็นจตุคามที่ลงรักดำสร้างในสมัยที่สมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เนื้อผงเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับเราจะสังเกตได้จาก องค์ของ พระนะครับจะเป็น สีที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ด้านหลังเป็น รูปของร.4นะครับไม่ใช่ รูปของร.5เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามาชมกัน ได้ชม แล้วก็ให้ดูนะครับว่า ลักษณะของรูปของร.4กับร.5จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ อยากจะให้เพื่อนๆจดจำเอาไว้ว่า ลักษณะการ หันข้างก็จะหันในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าคนดูไม่ออกไม่ค่อยได้ ดูก็จะมองว่าเป็นร.5นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้จำเอาไว้ว่าการที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ ถ้าเป็นสมเด็จโตที่ท่านสร้างขึ้นมา หรือปลุกเสกไว้นะครับถ้าเป็น รูปร.5ต้องเป็นรูปร.5ที่เป็นเด็กนะครับที่อายุประมาณ 17-18 ปี จะไม่ได้มีหนวดเฟิ้มนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ เพื่อนๆที่เป็น คนที่เข้ามาดูเข้ามาศึกษาเนี่ย เวลาเราจะดูว่าเป็น ของ ถ้าเป็นพระที่ ยุคที่สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆถ้าเป็นหันข้างในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นร.4นะครับ ไม่ใช่ร.5ฉะนั้นก็ เวลาเราดู ก็อยากจะให้ดูข้อเท็จจริงนิดหนึ่งบางคนก็พอเห็นนะครับเห็นปุ๊บก็ทึกทักเอาว่าอันนี้คือร.5นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ตรงนี้ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันก่อน สำหรับองค์นี้นะครับพุทธคุณก็วิ่งจากศีรษะลงไปจดสะดือ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นพุทธคุณของสมเด็จโตท่าน ไม่ใช่พุทธคุณของ องค์อื่นๆหรือพระเกจิอื่นๆนะครับเพราะในเมืองไทย ผู้ที่จะปลุกเสก พระที่มีกระแสการวิ่งของพุทธคุณจาก หัวลงไปจดสะดือหรือจากศีรษะ ของเราลงไปจดสะดือ ก็มีเพียง2องค์ ด้วยกันเท่านั้นนะครับ องค์ที่1ก็คือสมเด็จพระพลรัตน์แห่งวัดป่าแก้ว ส่วนองค์ที่2ก็คือสมเด็จโต แห่งวัดระฆังนั่นเองนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ได้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนสำหรับคลิปนี้คงนำมาฝาก เพื่อนๆให้เป็นพอสังเขปไว้ แค่นี้นะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะเชื่อ ให้ดูจากข้อเท็จจริงนะครับ